จริงหรือไม่ครับว่าการสวมถุงยางอนามัยจะทำให้อรรถรสทางเพศ น้อยลงครับ
อันนี้
อย่าถามผมนะ
ยากอีกแล้วคุณเน
ถามผมอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ทีมงานเตรียมหัวเราะรอแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าถามผมอาจารย์ ผมก็ตอบว่าใช่
ใช่โอเคคุณเนตอบถูกต้องมากครับเพราะว่าคำถามนี้ตอบยากมากคุณเนเพราะว่ามันต้องมีโลกสวยกับมีความจริงอีกแล้ว
มันมีคำว่าแต่ไงอาจารย์ มันมีคำว่าแต่
ใช่ต้องมีแต่อีกแล้วเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าเราไปสอนวัยรุ่นเราจะพยายามบอกว่า ใส่ถุงเธอจะได้ปลอดภัย
ครับ
แล้วพอวัยรุ่นถามมันไม่ฟิน มันไม่ฟินเลยหมอ
ครับ
เราก็จะพยายามบอกว่าบอกโลกสวยบอกว่ามันเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกสมัยนี้ถุงบางเฉียบก็มีนะใส่แล้วเหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าวัยรุ่นถามกลับ แล้วหมอ สมมติคุณเนไปให้เพศศึกษาบอกวัยรุ่นแบบเนี้ยแล้วถาม
ครับ
อ้าวแล้วพี่เนล่ะ เวลาใส่แล้วมันฟินเหมือนกับที่พี่เนว่าหรือเปล่า ตอบไม่ถูกเห็นไหม
ผมก็จะบอกว่าผิวสัมผัสมันไม่เหมือนกับเนื้อชนเนื้อมันเหมือนมีอะไรมาคั่นอยู่
มันก็กลายเป็นว่า ตอบตรงไงว่าอรรถรสไม่ได้เต็มที่
มัน อาจจะไม่ลดลงทั้งหมดแต่มันต้องมีบ้างเล็กน้อย
ถูกไหม ถูกต้องแล้วมันก็เหมือนน้ำท่วมปากเนาะบอกเขาอะ
ครับ ครับ
ให้ใส่ถุงแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าอรรถรสลดน้อยลงฉะนั้นคำพูดนี้ตอบยากมากเลย
ครับ
ฉะนั้นวิธีการหนึ่งนะเวลาบอกวัยรุ่นนะก็คือหนึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นสมมติถ้าอนาคตเนี่ย เราสมมติแต่งงานแล้ว
ครับ
และที่สำคัญนะเจาะเลือดก่อนแต่ง แล้วแต่งแล้วแล้วบวกอยู่ด้วยกันแบบซื่อสัตย์เน้นอย่างนี้เลยนะครับเน้นหรือถ้าไม่ใช่คู่แต่งก็ได้นะสมัยนี้ต้องมองหลากหลายด้วยเช่นเป็นคู่ไม่แต่งอยู่ด้วยกันเลยหรือคู่หญิงหญิงหรือคู่ชาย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 มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเงี้ยนะครับหลักการคือ
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าเจาะเลือดแล้วปลอดภัยและซื่อสัตย์ต่อกันไม่ว่าจะเป็นคู่หญิงชายหญิงหญิงชายหญิงนะครับอันนี้โอเคถ้าอนาคตอยากจะเอาอรรถรสที่ดีไม่ใส่ถุงอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถ้าวัยรุ่นอยู่นะหมอต้องแนะนำเสมอว่าใส่ถุงไปเถอะ
ครับ
ป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์สมัยนี้โดยเฉพาะ HIV นะครับสมัยนี้นอกจาก HIV แล้วซิฟิลิสก็ระบาดหนักนะครับ
ครับ
ถัดมานะครับเรื่องการตั้งครรภ์ด้วยถ้าเป็นคู่หญิงชายป้องกันได้หลายต่อเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งอรรถรสเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าอาจจะลดน้อยลงนะครับแต่เราสามารถชดเชยได้นะครับด้วยหนึ่งก็คือถุงบางเฉียบมันมีถุงบางเฉียบนี่ช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าความบางมันจะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งเขามีการวิจัยแล้วว่าถึงแม้จะบางเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ไม่แตกมากขึ้นถ้าเราใส่อย่างถูกต้องนะครับอันที่สองนะครับลองหาความหลากหลายของถุงยางอนามัยให้เรามีความสุขในความหลากหลายนั้นแทน
ครับ มันมีปุ่มมีแบบปุ่ม
หลักการคือ ใช
มีแบบ
่
มีเป็นข้อมีเป็นกลิ่น
เป็น
มีผิวสัมผัส มีอะร้อนหนาวเย็น
เอ๊ะทำไมคุณเนรู้ดีนะอันนี้
มันจะเป็นอย่างเงี้ย พอดีผมอ่านกระทู้ก่อนหน้าที่จะเข้ามาคุยกับอาจารย์เลย
ถ้างั้นแสดงว่าต้องถามคุณเนเพิ่มเติมแล้วราคาเท่าไหร่ถ้าตอบราคาได้นี่แสดงว่าไม่ใช่อ่านกระทู้เลย
ราคาจะอยู่ประมาณ 60 บาท 40 บาทนี่อาจจะคุณภาพน้อยหน่อย 60 บาทขึ้นไปออนไลน์ก็จะมีทั้งขายเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งกล่องหนึ่งมี 3 ชิ้นฮะหรือจะเป็นแพ็คหนึ่ง12 ชิ้นก็มี
โอ้อันนี้ต้องขอบคุณกระทู้มากนะครับกระทู้ละเอียดมากเลยคุณเนตอบได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยเหมือนปฏิบัติจริงเลยนะครับไม่เป็นไรครับอย่างนี้นะครับคุณเนเราบอกวัยรุ่นครับให้วัยรุ่นเนี่ย
ครับ
มีความสุขกับการใช้ถุงแทนเลยแบบที่คุณเนว่านี่ถูกต้องเลยเห็นไหมนี่คือตัวอย่างที่ดีครับ
ครับ คือฝึกให้มันชินเลย
แทน ชินและมีความสุขไปเลยเลือกเลยวันนี้ฉันเอากลิ่นอะไรสีอะไรรสอะไรเห็นไหม
อ่า อ่า
พ่อแม่อาจจะมาด่าหมอนะว่า
ครับ
เหมือนชี้โพงให้กระรอกไปสอนแบบนี้จริงๆต้องสอนแบบนี้ครับสมัยนี้ครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าวัยรุ่นเราต้องรู้ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าดีกว่าให้เขาคิดว่าถุงยางอนามัยคือ barrier คือปราการป้องกันคือป้องกันความสุข
ครับ ครับผม
ถูกไหมเพราะอรรถรสมันน้อยลงป้องกันความสุขถูกไหมแต่ตรงกันข้ามให้เพิ่มอรรถรสโดยการสร้างสีสันให้กับถุงยางเขาถึงผลิตมาทั้งสีเห็นไหมบางคนชอบสีอะไรต่างๆสมัยนี้ถุงยางสีทองก็มีนะถ้าชอบทองถ้าชอบแบบว่าน้องชายทองคำนะจะใส่สีทองสีดำก็มีให้มันดูแบบโอ้โหแบล็คหน่อยนะครับ
ครับ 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 ครับผม ครับ ครับ
เรื่องสีนะกลิ่นเห็นไหมครับถ้าชอบแบบออกกลิ่นหน่อยนะครับโรแมนต์ก็มีผลไม้ก็มีแล้วรวมทั้ง
ครับ ครับ
texture ถูกไหมครับ
ครับผม
ตะปุ่มตะป่ำเกลียวนะครับมีหมดเลยบางคนอย่างนี้จะมีแบบมุกผสมด้วยไม่ต้องไปฝังเลยนะครับ
ครับผม
แบบขนก็มีหลักการคือจะเป็นการเพิ่มความสุขในอรรถรสได้ด้วยแล้วถ้าเกิดเขาผลิตมาดีนะไม่ต้องกลัวนะครับไอ้เรื่องของตุ่มๆเนี่ยมันไม่หลุดนะครับเขาทำมาอย่างดีเลยให้เหมาะสมกับการใช้กับถุงยางอนามัยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ก็ช่วยทำให้ความรู้สึกทั้งตัวเราแล้วก็คนที่เราร่วมด้วยเนี่ยนะฮะเขาก็มีความสุขก็อยู่ที่การเลือกด้วยเหมือนกัน
ใช่ก็เหมือนกับการเอาใช่ถูกต้องเป็นอรรถรสเอามาเพลย์กันอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็ลองดู ครับ ครับผมนะ
ใช่
มันจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อแล้วอย่างปลอดภัยด้วย
ถูกต้องครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่รู้สึกดีที่ได้พูดวันนี้กับทางวัยรุ่นได้ฟังนะครับคือ
ครับผม ครับ ครับ
มองอยากให้ทุกคนมองเรื่องเพศเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วก็เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่วัยรุ่นจะต้องมีเรื่องของเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นถ้าเรามัวแต่พูดถึงว่าวัยรุ่นอย่ามีเพศสัมพันธ์กับวัยอันควรมันไม่ได้แล้วในปัจจุบันเราต้องสอนให้หมดแต่ว่าชี้ทางที่ถูกต้องกับวัยรุ่นมากกว่า
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมที่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดกับวัยรุ่นในเชิงลึกแบบนี้นะครับเพราะวัยรุ่นควรจะต้องรู้ลึกแบบนี้ด้วยนะครับครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม